ครับผม <laughs> อีกอะไรเงี้ยอ่ะเราเราอ่าเราไม่เป็นพิธีนะเราเปิดแบบเรียวๆเอ๊ะถามมิ่งอย่างนออ่ะเก็บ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 โอเคนะก็มาอยู่กับดารุมะแล้วก็ท่านโตะแล้วก็เชียดีมเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนไม่ได้มัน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 ไม่ดีต่อสุขภาพนะนายรู้ปะชักกระตุกอ่าแล้วก็เก็บมันเรียบร้อยก็อยู่ใน จี ที เอ RolePlay Serve My House City นะครับผมเซิร์ฟเปิดใหม่นะฮะ
เซิร์ฟเปิดใหม่จริงมากเลยครับ ต้นมันฝรั่งต้น
ใช่ครับ ต้นมันฝรั่งลอยได้
ต้นบ้านไหนไม่เป็นอย่างนี้วะ
ต้นเฟิร์นด้วย
<chuckles> ผมขอนำเสนอต้นมันฝรั่งที่เกิดในเขตทะเลทรายและใช้น้ำหล่อเลี้ยงคือน้ำมันดิบ
น้ำมันดิบ <laughs> ทอดก็ทอดน้ำมันดิบนี่แหละไม่ต้องใช้น้ำมันพืชอะไรเงี้ยเจ๋งอะ logic อะ
น้ำมันดิบทอดออกมาปุ๊บเป็นสีดำเลยเลสีดำอะ
มันมันมันเก็บนานยัง <laughs> เราจะไปขายกันได้ได้ยังฮะท่าน
ไว้ในรถเปล่าวะมันเอาไปเก็บไว้ในรถใช่ไหม
เก็บไว้ในรถอ่าไม่ได้มั้งเพราะว่าอันนี้ไม่ใช่รถเก็บเอ่อ จี ที เอ ออนไลน์นะฮะก็ในของแท้ก็เล่นจนไม่มีอะไรจะทำแล้วนะก็มานั่ง roleplay นะฮะมาเล่น roleplay เห็นเขาเล่นบ่อยกันจังเงี้ยแล้วก็เล่นตาม
ไอ้อันนี้จริงในในออนไลน์มันยังไม่หมดเว้ยแต่ขี้เกียจทำเฉย
ใช่ <laughs> อ้าวแล้วทำไมรถโค้งเองวะ
กูดัน
อ๋อมันดันให้โค้งได้ด้วยเหรอโอเคดันต่อไป <laughs> เนาะเจ๋งว่ะอืมใส่เพลงเลยนี่ใส่เพลง
ยายสำออยจะกินข้าวเนี่ย
แรปเปอร์ใส่เจ๋งเลยนะเนี่ยป้าเพื่อนเราจะไปแพ็คเป็นเลได้ยังโอเคไปอ่าให้เคนโตะนำนะฮะ
ไม่ว่าไม่ยังอยู่ในเซิร์ฟ roleplay หรืออยู่ในเซิร์ฟออนไลน์แม่งมึงก็พวกมึงก็ไม่เคยขับรถทางดีๆกันสักทีเลยใช่ไหมเนี่ย
<laughs>
กูถามจริงกับพวกมึงมีถนนไปทำไม
มีถนนไว้โชว์โชว์โชว์เท่เฉย
ชมว่ายามึงก่อถนนดีเหรอ
เฮ้ยอีรถดีโคตรแรงทำไมกูสุ่มได้รถรถรถเชี่ยอะไรวะเนี่ยรถปิ๊กรถปุ๊กปิ๊กมากเลย
โห เดี๋ยวเดี๋ยวมึงเห็นเดี๋ยวมึงเห็นสีรถกูมันจะมันจะทุเรศมากเลยเฮีย
ทำไมอ่ะมันได้สีอื่นได้ด้วยเหรอ
เออมันมีสีมันมีสีเหี่ยวอยู่ด้วยอะ
ใจเย็นเด็กดูเยอะ <laughs> หยอกหยอก
สีสีเหี่ยวสีเหี่ยว
อ๋อเมืองนี้เป็นเมืองใหญ่ที่เหมือนจะเป็นเมืองซอมบี้ก็ไม่ใช่นะเพราะว่าคนก็น้อยเหมือนกันไม่ใช่คนนี่ เอ บี ซี โรงพยาบาลถึงโรงพยาบาลโอเคถึงจุดแพ็คของทะลุเอาไปเลยนี่แหละ ปลดเข็มขัด <laughs> ชน โอเค ทำการแพ็ค
พัสดุไปไหนแล้วน่ะ
เฮ้ย เสียงระเบิด โปรลงมะเนี่ย
ส่งสายตาอำมหิตให้กับมันฝรั่งและอีกไม่นานเดี๋ยวมันก็กลายเป็นมันฝรั่งทอดให้เราเอง
อะไรเนี่ย ทั้งสองคนนะ เลือกกระเป๋าเหมือนกันด้วย แล้วคือจะไปทำคาสิโนเหรอครับ
เฮ้ยอย่าบอกเขาดิ
เฮ้ย ได้อะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันเอาไปแจ้งตำรวจแล้วชิบหายอีก
ไป อ่ะ รู้ทางอ่ะนะ
ไปคนนั้น <chuckles>
เฮ้ย โอ้ข้ามรถแบบร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่เอาวิ่งอ้อมมันโลกไม่จำ
เราจะตั้งคันนี้ชื่อว่าปุ๊กปิ๊ก โอ้โห เป็นร้อย
เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ เอ้ยเดี๋ยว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 ใครมานอนตรงนี้วะเนี่ย เอ บี ซี
เอ๊ะโทรโทรถามหมอก่อนไหมน่าจะไม่ บี ซี
น่าจะเป็น เอ บี ซี เพราะว่าเห็นเดินบ่อยมาก ตอนที่เอ่อเล่นแรกๆก็เห็นมันเดินไปเดินมา
แน่ใจนะ
รู้สึกว่าเขาจะเป็นลมแดดนะฮะ ดูจากหน้าตาเขาเลยครับ หลับสนิท
เฮ้ยดูดิในตัวมันมีอะไรวะอาจจะ <laughs> ชิบหายเลย
อันนี้คนหรือ เอบี ซี ครับผม
มีอะไรหรือเปล่าครับหลบ
ผมเห็นเขานอนอยู่ตรงนี้เมื่อกี้นะ ผมจะไปอ่าฝากขายของ
อ๋อทุกคน
ผมจะไปขายเลนะ
อ่าทุกคนหลบออกจากพื้นที่ก่อนครับ
ก็ติดเสา
อันนี้ N เป็น อันนี้เป็น เอ็น พี ซี นะครับ
อ๋อครับผม
อันนี้มาขายอะไรเหรอครับ
ขายเลครับผม
ชิบหายเดี๋ยวเร็วเร็วกินรีบขึ้นรถรีบขึ้นรถ
เอาดี ขอขอดูในตัวหน่อยได้ไหมไม่จับไม่จับ
อย่าทำตัวมีพิรุธอย่าทำตัวมีพิรุธ อย่าทำตัวมีพิรุธอย่าทำตัวมีพิรุธเลิกลักเลิกลักไปเร็วไป
อ๋อ
ไปไปเร็วเคนเดี๋ยวโดนตัวไอ้เหี้ย
ผมมือใหม่น่า
ไปเลยไปเลยไปเลยเอา
<laughs> ลงทำไม ลงทำไม
กำลังจะดันรถเลย
เอ้าคุณตำรวจไปไหนล่ะ
ครับ กูไม่รู้จัก คือเมื่อเช้า
ไปทำงานของเขามั้งไปเถอะเราก็มีงานของเรา
คือ
ไป
เมื่อเช้าเว้ย
โอ๊ยโอ๊ย
การแพ็คฮอเลใช่ไหม
เราจะกันเราจะขายกัญชาให้หมดเมืองเลย
ใจเย็น
มันมีคนมันมีคน
เอ้ยค่อยๆเป็นค่อยๆไป ดูการเงินก่อน ถ้าการเงินไม่อื้อสะกิดรถ
กูกูว่าเงินเงินน่าจะหายไปเพราะรถนี่แหละเออ
เอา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 มันทำอะไรอ่ะเอา เอาไอ้ยังไม่ทันได้สกิลเลย อยู่ๆก็กิ้งเอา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 พังเอา เอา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 เขารักรถมากเลยนะเนี่ยนะ เอา <laughs> ลงดีๆไม่ได้ โอเคแล้วก็ขายแล้วหนึ่งนี่ไงได้เงินร้อยสิบเก้าบาท ร้อยเก้าเอ้ยร้อยเก้าสิบสองบาทเองโอ้น้อยมาก ไม่ได้แล้ว ห่อละสิบบาท อันนี้คือขายห่อละสิบบาทนะ ถ้าขายห่อยี่สิบจะขายออกเปล่าวะลองดู โอเค
ครับ
สวัสดีครับ
คือว่าผมอยากรู้ว่าเอ่อในเมืองแห่งนี้มีงานอะไรให้ทำบ้างครับ
อ๋ออืม ก็จะมีอ่าเก็บอ่าค่าค่าเสือนะครับเอามาทำเป็นสเต็กนะครับ
ค่าเสือ
แล้วก็น้ำผึ้งนะครับเก็บน้ำผึ้งแตงโมแล้วก็ส้มครับแล้วก็
โอ้ค่าเสือเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากเลยครับ
อืมเสือดำด้วยนะ
ผมมีผมมี
อืม
โอ้ผมไปแล้วครับ
ที่ดีเหมือนกันนะครับว่าแต่เราต้อง
ร้านอุปกรณ์
เราจะล่าเสือดำยังไงครับ
โอ้ โอ้ไอ้ล่าเสือดำนี่ไม่ต้องซื้ออุปกรณ์ครับไปที่จุดแล้วมันก็จะเป็นอ่า ให้กดตัว E ครับปีนขึ้นไปแล้วกดตัว E อ่าแล้วก็
เอ่อคือ
เสือจะออกมาปล่อยในนั้นครับอ๋อไอ้พวกอุปกรณ์อย่างอื่นน่ะเหรอครับ
อ่าครับผม
อ่าเห็นตัว S ใหญ่ๆไหมครับแบบตัว S เบิ่มเบิ่มอะครับ
อ๋อตรงตรงมอเหรอครับ
อะไรครับ
ตรงตรงมอเหรอครับเอสเหลืองๆเหรอ
S เหลืองๆอ่ะอ่าที่มันเป็นเลขหนึ่งสองหนึ่งอะครับ
อ๋อคือลือใช่ไหมครับคือลือ
เออนะเฮ้ย
เอ้ยโย่
ว่าแต่ว่าที่จับเสือนี่อยู่ตรงไหนล่ะครับ
อ๋อที่จับเสือใช่ไหมครับอ่า
ในป่าครับ
อยู่ในใจครับ
โอ้โอ้อยู่ดีก็รู้สึกเจ็บโอ้
อืมอ่าอันนี้เลยครับอ่า เห็นไอ้ตรงกล่องหัวใจไหมครับ
กล่องหัวใจ
เห็น
กล่องหัวใจ
ไม่ครับไม่ไม่ใช่กล่องหัวใจอ่าเป็นกล่องสีชมพูอะครับตรงใกล้ๆเลขสองศูนย์สองห้าครับไม่ใช่ในเมืองนะนอกเมือง
ผมเห็นผมเห็นอยู่หกเก้าสอง
อ๋อมันมันมีมันมีอันครับเออมันต้องเลยทะเลทรายครับ
อ๋อบนนู่นเหรอกล่องสีชมพูเหรอ
ไปเอาเครื่องบินไป
เฮ้ย รถติดผู้เล่นใหม่นะ
อ๋อใน
คุณยังไม่เปลี่ยนตัว
ใช่ตำแหน่งสองศูนย์สองห้าหรือเปล่าครับ
ใช่ครับใช่ใช่ไหมครับ ก็เอามา process ไอ้ตรง ที่มันเป็นกล่องสีชมพูเหมือนกันนะครับ ที่คุณบอกตอนแรกอ่าตรงหก
อ๋อที่เป็นหัวใจใช่ไหมครับ
ใช่ครับ จะเป็นกล่องแล้วมีหัวใจ
อ๋อโอเคขอบคุณมากครับ
ครับ
ลดน้ำหนักมันทำจากอะไรวะเนี่ย ไปหนึ่งนะมากัน
เอาเอาประตู โอเคคาดเข็มขัด ไปเราจะไปฆ่าเสือกัน มักคือ โอ้โหโคตรไกล นู่น